ดีพี่น้องยามมื้อแลงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นพุทธซ้อนนะครับ มาเบิ่งว่าสรรพคุณของต้นพุทธซ้อนนะครับ มีหยังแน่ อันนี้เพลี้ยกินนี่พี่น้องนี่ เพลี้ยลงนะครับ เพลี้ยลง เพราะว่ามันหน้าหนาว เริ่มสิผลัดใบ เปลี่ยนใบแล้ว ดอกมันสิมีสีขาว อันนี้ให้เบิ่งช่อ นี่ ช่อของต้นมะลิซ้อนนะครับผม มะลิซ้อน ลำต้นสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เบิ่งพี่น้องเนาะ <coughs> สรรพคุณของต้นพุทธซ้อนนะครับ พี่น้อง พุทธซ้อนก็คือว่ารากนะครับ รากและผลครับ มีรสขม เป็นยาเย็นได้อพี่น้องเด้อ เป็นยาเย็นนะครับ ช่วยบรรเทาอาการร้อนในนะครับ พี่น้อง ขับน้ำ ขับน้ำชื้นนะพี่น้อง ขับน้ำชื้นลดไข้นะครับ และช่วยกระจายเลือดที่อุดตันนำนะครับ พี่น้อง กระจายเลือดที่อุดตันนะครับ อุดตัน ผลของต้นมะลิซ้อน ซอยรักษาอาการกระสับกระส่ายนะครับ พี่น้อง ปวดศีรษะนะครับ และอาการปวดฟัน รากรักษาท้องอืด ท้องเฟ้อนะครับ รากใช้เป็นยาห้ามเลือดและสมานแผลได้นะครับ พี่น้อง อันนี้คือสรรพคุณเนาะ คร่าวๆให้พี่น้องนำเบิ่งกัน คันเป็นดอก โอ้ย สีงามคักเด้พี่น้อง ถ้าเป็นดอกจะสวยมากนะครับ สำหรับต้นมะลิซ้อน นะ มาเบิ่งทางนี้คือกัน เห็นบ่ กำลังแตกใบอยู่ สรรพคุณพี่น้องน่าสิฮู้จักเป็นยาเย็นได้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นยาเย็น เป็นยาเย็น เป็นยาเย็นนะครับผม สำหรับต้นมะลิซ้อนนะครับ ใส่ลดไข้นำนะครับ พี่น้อง ช่วยนะครับผม กระจายเลือดที่อุดตันนะครับ พี่น้อง ผู้ใดมีเลือดที่อุดตันนะครับ เอาไปเฮ็ดแล้วก็รับประทานได้นะครับผม ผลซอยในด้านรักษานะครับ การกระสับกระส่าย ปวดศีรษะได้นะครับ พี่น้อง ผลของไอ้ต้นมะลิซ้อนนี่ ว่าง่ายคือว่าสรรพคุณนี่ครบเลย สรรพคุณครบ ครบทุกอย่างนะครับพี่น้อง สุดยอดเลย ไม้ชนิดนี้ น่าสิเหมาะสำหรับปลูกไว้อยู่พี่น้อง ปลูกไว้ถ้าเอาฮากมันนะครับ ฮากมาเป็นยาเย็น แล้วมาฝนละลายน้ำกินนะครับ ยาเย็นท้อง ผู้ใดเจ็บท้อง ปวดท้อง เอาฮากมันนะครับผม ไปตากแดดแล้วก็มาฝน ฝนใส่น้ำละลายกิน คือจั่งสมัยโบราณเฮานะครับผม มันซอยได้ อันนี้บอกพี่น้องฟัง แต่ว่าผมมาถ่ายมันบ่มีดอก มันสิเปลี่ยนใบแล้วนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ รากนะครับ ใช้เป็นยานะครับ ในการห้ามเลือดและสมานแผลได้คือกันนะครับ สำหรับมะลิซ้อน งามเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องที่รับชมเด้อ อันนี้ต้นมะลิซ้อนนะครับ พี่น้อง มะลิซ้อน ดอกสิมีหอมๆ ยามมื้อคืน ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ